Altis สุดเท่ออปชั่นครบจัดเต็มนะครับ คลิปนี้พาพี่ๆมารับชมถึง สาม คันนะครับ ราคาเนี่ยต้องบอกว่าประหยัดมากหายจากป้ายแดงไปกว่า ห้าแสน บาทนะครับ แล้วก็ rate ผ่อนเนี่ยเริ่มต้นหน้าหล่อๆแบบนี้เพียงแค่ เจ็ดพันสองร้อย เท่านั้นเองนะครับ รายได้ หมื่นห้าพัน ก็สามารถเป็นเจ้าของได้แล้ว และสุดพิเศษสุดๆเลยสำหรับคลิปนี้นะครับ เพียงแค่จองกับผมผ่านคลิปนี้นะฮะและคุณมีรถมา turn กับเรานะครับ ผมแถมประกันภัยชั้นหนึ่งไปให้ด้วยเลยฟรีๆพร้อมกับรถคันใหม่ของคุณเลยนะฮะมีคันไหนน่าสนใจบ้างใน สาม คันนี้มารับชมในคลิปนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ เต้เพชรยนต์ที่ปรึกษาด้านการขายนะครับ แล้วก็วันนี้ก่อนจะมารับชมตัวรถกัน ขอแจ้งนิดนึงเราอยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ สาขาใหญ่สาขาหนึ่งกรุงเทพมีนบุรี ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกที่หนึ่งนะครับ ใครที่อยู่ไม่ไกลมากสามารถแวะเข้ามาชมรถที่บริษัทของเราก่อนได้ มีรถสต็อกมากกว่า สี่ร้อย คัน และถ้าเป็น Altis เนี่ยมีให้พี่ดูมากกว่า เจ็ดสิบ คัน เรียกได้ว่ามีทุกรุ่นแน่นอน แล้วก็วันนี้ผมพาพี่ๆมาดูเป็น Altis S Sport Option เข้ามาใหม่ สาม คัน สอง สีนะครับ เป็นสีขาวกับสีดำนะฮะ ผมยืนอยู่ข้างๆตรงนี้ คันแรกที่ผมจะพาพี่ๆมาดูนะครับ คันนี้เป็นตัว Altis หนึ่งจุดแปด S Sport Option ปี สองพันสิบเก้า นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น โล ต้องบอกก่อนว่าในคลิปนี้ทั้ง สาม คันที่ผมพามาดูเป็นรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่ เพิ่งมาสดๆร้อนๆ เครื่องยังไม่ทันเย็นเลยนะฮะ ไม่ได้มีการล้างสี ไม่ได้มีการปรับสภาพใดๆนะครับ ก็มาดูกันตั้งแต่สภาพแรกรับเลยว่าเป็นยังไงบ้าง เอางี้ผมพาไปดูเนี่ยตำหนิต่างๆที่เข้ามาวันแรกที่เรารับรถเข้ามานะครับ พี่ๆจะได้สบายใจกัน ผมให้ดูก่อนนี่ ฝากระโปรงหน้าสบายใจนะครับ แบบนี้ถือว่าเล็กน้อยเป็นเรื่องเล็ก พี่ๆดู body รอบนอกนะครับ รับมาวันแรกในเรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเนี่ยไม่มี มีแค่เพียงร่องรอยการใช้งานทั่วไปเล็กน้อยนะครับ ตรงนี้จะได้สบายใจกันเนาะว่ารถที่เรารับเข้ามาเนี่ยคุณภาพไม่ต้องห่วงนะครับ คัดเกรดมาให้แล้วทุกคันนะครับอ่ะเดี๋ยวกลับมาอีกรอบนึงคันนี้ผมขอแจ้งราคาก่อนนิดนึง คันนี้ Altis หนึ่งจุดแปด S Sport Option ปี สิบเก้า ตัวหน้า Minor Change นะครับ ราคาค่าตัวคันนี้ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ เจ็ดพันสี่ร้อย นะครับ นั่นหมายความว่าพี่ๆที่มีรายได้ตั้งแต่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ขึ้นไปนะครับ สามารถออกรถคันนี้ได้โดยไม่ต้องใช้เงินเลยสักบาทเดียว และอย่าลืมโปรโมชั่นของผมวันนี้ใครที่ดูคลิปนี้นะครับ แล้วติดต่อเข้ามาหาเซลเต้นะครับ ผมมีโปรโมชั่นสุดพิเศษให้ เพียงแค่พี่ๆนำรถคันเก่ามา turn กับเรานะครับ แล้วรับรถคันใหม่เนี่ย ผมแถมประกันภัยชั้นหนึ่งไปให้ด้วยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น พี่มีรถที่บ้านนำมา turn นะ แล้ววันที่รับรถคันนี้เนี่ยประกันภัยชั้นหนึ่งพี่ไม่ต้องจ่ายเลยนะครับ ผมทำแถมไปให้ นอกจากจะได้เงินค่า turn รถแล้วนะครับ ผมแถมประกันภัยชั้นหนึ่งไปให้ด้วยแบบนี้นะฮะ ก็ฝากติดต่อเข้ามาหาเซลเต้ด้วยนะครับ เอามาดูด้านหน้านิดนึงสำหรับ S Sport Option นะครับ ดีไซน์ด้านหน้าก็ตามชื่อรุ่นของเขาเลยนะฮะ S Sport Option หนึ่งเลยคือรอบนอกเขามีความเป็นสปอร์ตค่อนข้างสูง สอง เลยคำว่า Option เนี่ยด้านในตัวรถ Option ให้มาครบจัดเต็ม เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่ามี Option อะไรบ้าง ไฟหน้ามาเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับ ตรงนี้ในโครมอาจจะมีละอองน้ำอยู่นิดหน่อยนะฮะ เดี๋ยวผมจัดการเก็บงานให้เพราะว่ารถเพิ่งเข้ามา แต่ถือว่าเป็นเรื่องเล็กนะ โครงสร้างหลักไม่มีการชนหนักแน่นอนนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ข้างในหลอดด้านในเป็น แอล อี ดี ไฟ daylight ให้มาเรียบร้อยสวยๆแบบนี้นะครับ ไฟตัดหมอกคู่หน้าติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วตั้งแต่โรงงานด้านหน้าประมาณนี้นะครับ body มาเป็นสีขาวสวยเดิม มาดูตัวล้อสักนิดนึงนะฮะสำหรับ S Sport ก็จะได้ล้อมาเป็นลายพิเศษนะครับ two-tone ปัดหน้าเงาแม็กขอบ สิบเจ็ด นะฮะถัดขึ้นมาด้านบนกระจกมองข้างตัวนี้เป็นแบบปรับพับไฟฟ้าไฟเลี้ยวในตัว built-in มาเป็นหลอดไส้แบบฮาโลเจนนะครับแล้วก็ชุดแต่งรอบคันแบบนี้ติดตั้งมาตั้งแต่โรงงานนะสำหรับตัว S Sport สวยๆเลย มือเปิดประตูจะมาเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับตัดด้วยเส้นโครเมียมที่มือเปิดแบบนี้นะครับสวยน่าใช้มากนะฮะเดี๋ยวดูด้านในสักนิดนึงแผงประตูนะครับตรงนี้วัสดุก็จะมาเป็นบุนุ่มนะสำหรับตัว S Sport นะครับมือเปิดประตูจะมาเป็นแบบโครเมียม แล้วก็โครงสร้างด้านหน้านะครับ หัวน็อตต่างๆ ไม่มีรอยขยับนะฮะผมขออนุญาตพาพี่ๆดูโครงสร้าง แล้วก็ออปชั่นคันนี้คันเดียวก่อนนะฮะส่วนคันอื่นๆเนี่ยมันจะเป็นสเปคเดียวกันนะฮะเดี๋ยวคลิปจะยาวจนเกินไปนะครับแผ่นพงแผ่นเพจนะครับรถผลิตปี สิบเก้า เพจแท้เพจเดิมนะครับหัวน็อตกลอนประตูไม่มีขยับไม่มีถอดไม่มีแกะนะครับได้รถโครงสร้างเดิม ทั้ง สาม คันที่ผมพามาดูวันนี้เป็นสเปคเดียวกันรุ่นเดียวกันทั้งหมดนะครับจะแตกต่างกันที่สีแล้วก็เลขไมล์แล้วก็ราคานะครับอย่างคันนี้ขอย้ำอีกรอบนึงราคาค่าตัวอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน เครดิตดีฟรีดาวน์เนี่ยผ่อนอยู่ที่ เจ็ดพันสี่ร้อย นะครับสำหรับคันนี้นะนี่ แผงประตูแผงประตูมันอาจจะติดเรื่องของความสะอาดนิดหน่อยเพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะสียังไม่ได้ล้างดูด้านล่างนะฮะยังไม่ได้ล้างสีเลยพาพี่ๆมาดูตั้งแต่วันแรกนะครับเพราะว่าสเปคนี้ต้องบอกว่ารถเข้ามาเนี่ยอยู่ไม่นานนะครับแป๊บเดียวไปหมดเลย สำหรับระบบเบรกนะครับได้มาเป็นดิสเบรกสี่ล้อนะครับแล้วก็ช่วงลงช่วงล่างเดิมโรงงานนะโช้คสปริงเดิมนะครับใครอยู่ไม่ไกลมากสามารถติดต่อเข้ามาขอทดลองขับได้ทั้งสามคันเลยนะครับมาดูด้านท้ายนิดนึงนอกจากชุดแต่งนะครับสเกิร์ตรอบคันแล้วเขายังมีสปอยเลอร์มาให้ด้วยอันนี้เป็นแท้เดิมจากโรงงานนะครับสำหรับตัว S Sport ก็จะมีตัวไฟเบรกดวงที่สาม built-in มาให้แบบนี้สวยๆนะครับเดิมจากโรงงาน ในส่วนของไฟท้ายเนี่ยมาเป็นแบบ แอล อี ดี Light Guide แล้วก็มาพร้อมกับกล้องถอยหลังด้วยนะครับตรงนี้ติดตั้งมาให้ตั้งแต่โรงงานแล้วนะครับก็ใครสนใจคันไหนเนี่ยจำป้ายทะเบียนไว้เลยคันนี้ เจ็ดสามหกเก้า ราคา สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับติดต่อเข้ามาได้เดี๋ยวให้ดู สาม คันเลยนะครับด้านท้ายประมาณนี้นะดีไซน์ค่อนข้างสวยแล้วก็กันชนหลังตรงนี้จะเป็นสีดำนะครับ ดีไซน์เป็นแบบ diffuser เลยนะฮะตรงนี้ก็เพิ่มความสปอร์ตประมาณหนึ่งนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเปิดฝาท้ายนิดนึงอ่ะด้านหลังก็จะมีไม้ปัดขนไก่ให้ด้วยนะครับตรงนี้ ไม่ใช่นะรถเพิ่งเข้ามานะฮะก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลยเดี๋ยวผมให้ดูโครงสร้างนิดนึง นี่นะฮะรอยแต้มรอยปะต่างๆ เป็นสีขาวเดิมโรงงานและที่สำคัญเลยตัว S Sport เนี่ยพี่ๆดูนะล้ออะไหล่เขาได้มาเป็นล้อ สิบเจ็ด ด้วยนะฮะล้ออะไหล่ไม่ใช่เป็นล้อแบบล้อกระทะนะ ได้มาเป็นล้อแม็กเลยนะครับนี่โครงสร้างด้านหลังรถไม่มีชนหนักมาแน่นอนนะครับโครงสร้างต่างๆ สวยเดิมแบบนี้นะครับคานด้านในเดี๋ยวให้ดูนิดนึงนี่คานด้านในคานเดิมนะครับ ก็ถ้าพี่ๆอยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกเดินทางมาดูรถเองนะครับไม่เป็นไรนะผมมีเจ้าหน้าที่จากบริษัทนอกเข้ามาตรวจรถให้อยู่แล้วทุกคันนี่ในบริษัทผมตรงนี้ สี่ร้อย คัน ตรวจสภาพทุกคันนะครับตรวจฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับหลังจากตรวจเสร็จแล้วสามารถส่งผลตรวจให้กับพี่ๆทางบ้านดูกันก่อนได้ด้วยนะครับอ่ะมาดูสำหรับห้องโดยสารด้านในกันบ้างนะครับว่าความเดิมเป็นยังไงบ้าง ภายในเนี่ยสำหรับตัว S Sport จะมาเป็นเบาะหนังสีดำนะครับมีการเดินด้าย stitching มาเป็นสีขาว แล้วก็ตัวเบาะเนี่ยถ้าพี่ๆสังเกตนะ ตัวเบาะสภาพเดิมสวยเลย ไม่มีการปริแตกหรือว่าขาดหรือว่าเย็บหรือว่าซ่อมนะครับตัวเบาะเนี่ยเป็นเบาะเดิมโรงงานทั้งหมดนะครับภายในสวยเดิมสะอาด แล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานด้านหลังจะมีช่องเสียบ ยู เอส บี Type A มาให้ด้วย สอง พอร์ตนะครับตรงนี้สำหรับตัว S Sport อ่าประมาณนี้เดี๋ยวไปดูออปชันด้านในสักนิดหนึ่งนะครับไปดูออปชันด้านในสักนิดหนึ่งว่ามีอะไรบ้าง แผงประตูฝั่งคนขับตรงนี้นะครับ กระจกจะได้มาเป็นไฟฟ้า สี่ บานออโต้คนขับนะครับให้มาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตัวกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้า ปรับเลนไฟฟ้านะครับ ปุ่ม Start มีมาให้นะนี่ มีปุ่ม Start มาให้ ดีไซน์พวงมาลัยนะครับ ก็สมชื่อเขาเลยนะ เป็นตัว S Sport Option เห็นไหมครับ ด้านหลังตรงนี้จะมีตัว Paddle Shift มาให้นะครับ เอาไว้ทดเกียร์ได้นะครับ ส่วนของไฟหน้าปัดน้ำฝนนะครับ ยังไม่ใช่อัตโนมัตินะ ยังเป็นแบบ manual อยู่นะครับ ดีไซน์มาตรวัดเรือนไมล์ก็จะเป็นแสงสีฟ้าแบบนี้ มีหน้าจอ ที เอฟ ที ตรงกลางมาให้ สามารถดูอัตราการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิง แล้วก็ตั้งค่าอะไรต่างๆ ผ่านตัวหน้าจอตัวนี้ได้นะครับ ก็ใช้งานได้ดีอยู่นะฮะ สั่งงานด้วยเสียงผ่านพวงมาลัยได้ รับสายวางสายเพิ่มเสียงลดเสียงทำงานได้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับตัวหน้าจอนะครับ อันนี้เดิมโรงงานต่อบลูทูธได้นะครับ เปิดเพลงฟังได้ รับสายวางสายเชื่อมมือถือทำงานได้หมด มีทุกอย่างยกเว้น Navigator ระบบนำทางไม่มีมาให้แค่นั้นเองนะครับสำหรับแอร์ได้มาเป็นแอร์แบบออโต้นะตรงนี้นะครับ แล้วก็เวลาการกดก็จะเป็นแบบคันโยกแบบนี้นะฮะ ดีไซน์ค่อนข้างสวยเลยนะครับ ด้านล่างตรงนี้จะมีตัว power outlet นะฮะ แล้วก็ช่องเสียบ ยู เอส บี Type A แล้วก็เป็นพอร์ตสาย เอ ยู เอ็กซ์ สามจุดห้า มาให้ หนึ่ง พอร์ตนะครับ โหมดการขับขี่สำหรับตัว S Sport จะมีโหมดสปอร์ตมาให้แบบนี้นะครับ แล้วก็หน้าตากุญแจนี่ กุญแจเป็นแบบ Smart Keyless แบบนี้นะครับ ลืมแจ้งไปเลยนะฮะ ตัวเบาะเขามาเป็นเบาะไฟฟ้า แปด ทิศทางนะ มีปรับด้านหลังได้ด้วยนะตรงนี้นะครับ ให้มาแล้ว ประมาณนี้สำหรับออปชันต่างๆที่ให้มา แล้วก็ภายนอกภายในที่ผมพาดูไปนะครับ อีก สอง คันนะฮะที่จะพาไปดูก็เป็นสเปคเดียวกับคันนี้เลยนะฮะอาจจะมีความแตกต่างในเรื่องของสีราคาแล้วก็เลขไมล์นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตพาพี่ๆไปดูคันที่ สอง คันถัดไปของเราเลยนะครับสำหรับคันแรกผมแจ้งไปแล้วเนาะ สี่แสนสี่ห หมื่นเก้าพัน เลทผ่อน เจ็ดพันสี่ร้อย เลขไมล์แสนสี่มาดูคันที่ สอง กันบ้างนะฮะสำหรับคันนี้นะ ก็จริงๆมาเหมือนกันเลยนะ สีเดียวกัน ปีเดียวกันนะครับ คันนี้ราคาค่าตัวอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน ทำไมคันนี้ถึงถูกกว่า สองหมื่น บาท เพราะว่าคันนี้เลขไมล์เยอะกว่า ห้าพัน โลนะครับ นั่นหมายความว่า ห้าพัน โลที่เพิ่มขึ้นมานะพี่ๆ ใครมาก่อนมีสิทธิ์ได้เลือกก่อน ผมมองว่าคุ้มค่า เลขไมล์เยอะกว่าคันแรกแค่ ห้าพัน โลนะ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน โล แต่ราคาถูกกว่าคันแรกถึง สองหมื่น บาทเลยนะฮะ ใครที่มาก่อนมีสิทธิ์จะได้เลือกก่อนนะ คันนี้เป็น Altis หนึ่งจุดแปด S Sport Option ปี สิบเก้า เลขไมล์ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน โล เหมือนกับคันแรกที่ผมพาไปดูเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับ แต่แค่ราคาย่อมเยากว่า สองหมื่น บาท สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน คันนี้เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่ เจ็ดพันสองร้อย รายได้ หมื่นห้าพัน เช่นเดิม ออกคนเดียวจบ มีรถมาเทิร์นเหมือนเดิมติดต่อเข้ามาจองกับผม แถมประกันภัยชั้นหนึ่งให้สำหรับ Altis ทั้ง สาม คันที่ผมพามาดูนะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปดูคันสุดท้ายกันดีกว่านะฮะสำหรับคันที่ สอง ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเราเดินกันไปเนาะนิดนึง Altis S Sport ตอนนี้ในสต็อกมีอยู่ สาม คันเท่านั้นที่ผมพาพี่ๆมาดูนะครับ เพิ่งมีเข้ามาก่อนหน้านี้มีเข้ามา สอง คัน แต่ว่าก็ติดจองออกไปอย่างรวดเร็วแล้วนะครับ ใครที่มองหา S Sport อยู่รีบติดต่อเข้ามานิดนึงนะ สีสีขาวมี สอง คัน สีดำมี หนึ่ง คัน แล้วก็ระหว่างที่ผมเดินไปเดี๋ยวขออัปเดตนิดนึงสำหรับ Altis ตอนนี้ผมมีในสต็อกประมาณ เจ็ดสิบ คันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว หนึ่งจุดหก รุ่น G นะครับที่เป็นปี สิบแปด หน้าธนู Minor Change หรือว่าเป็นตัว New Altis ที่เป็นปี สิบเก้า ปลายปี ปี สองพันยี่สิบ หรือว่าจะเป็นตัว หนึ่งจุดแปด Hybrid มีครบทุกรุ่น จนไปถึงตัวรุ่น จี อาร์ มีทุกสี ใครที่สนใจนะครับ Altis รุ่นไหนก็แล้วแต่นะ ผมฝากนิดนึงติดต่อเข้ามาได้เลย ได้รับโปรโมชั่นสุดพิเศษเหมือนกันทุกคันนะ ใครที่ติดต่อเข้ามาจองกับเซลเต้นะครับ เพียงแค่คุณมีรถมาเทิร์นกับผม ผมแถมประกันภัยชั้นหนึ่งให้ฟรีนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูคันนี้นิดนึง เปิดฝากระโปรงหน้าไว้แล้วไหนๆก็เปิดแล้ว เดี๋ยวมาสุ่มดูห้องเครื่องสักนิดนึงดีกว่า รถเข้าใหม่นะครับ ยังไม่ได้มีการปรับสภาพให้พี่ดูห้องเครื่องนิดนึง ถ้าตัดเรื่องของความสะอาดไปนะ มาดูโครงสร้างไหม ด้านหน้า หัวนงหัวน็อตคานต่างๆนะครับ รถผมรับประกันให้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่ากับสีนะครับ ติดแค่เรื่องความสะอาดตรงนี้เดี๋ยวผมจัดการทำสปาให้รับรองว่าสวยเหมือนใหม่แน่นอนนะครับ โครงสร้างเดิมนะครับ ฝากระโปรงหน้าตรงนี้สติกเกอร์มอกนะครับ ฝาแท้ฝาเดิม สวยๆแบบนี้ใครที่อยากได้บอดี้สีดำมาเลยตอนนี้สีดำมีเพียงแค่คันเดียวนะครับผม คันนี้ราคาค่าตัวอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน นะครับ คันนี้เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ เจ็ดพันสองร้อย เหมือนกัน นี่เดี๋ยวพี่ไม่เชื่อว่ารถเพิ่งเข้ามายังไม่ได้ล้างสีให้ดูฝากระโปรงก่อนนะ ผมยังไม่ได้ล้างเลยนะฮะ นี่เห็นไหม ยังไม่ได้ล้างเลยนะครับ ก็พี่ๆที่ได้ดูคลิปนี้ถือว่าได้รับชมก่อนใครแล้วนะคะ ใครที่สนใจก็รีบติดต่อเข้ามาจองไว้ก่อนได้ หรือว่านัดเข้ามาดูรถได้เลยนะครับสำหรับสีดำคันนี้ขอสรุปอีกรอบหนึ่ง Altis หนึ่งจุดแปด S Sport Option นะครับ ปีคันนี้จะเป็นปี สิบแปด นะ ใช่ไหมปี สองพันสิบแปด จะปีต่ำกว่าเพื่อนเขานิดนึงนะครับ แต่ว่าเป็นตัวโฉมเดียวกัน สี่ แสนสองหมื่นเก้าพัน เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ เจ็ดพันสองร้อย นะครับ เดี๋ยวแอบให้ดูสภาพภายในนิดนึงดีกว่านะครับ รถเพิ่งเข้ามา สวยไม่แพ้กันนะฮะ แต่ละคันมาดูได้เลยนี่ ออปชั่นต่างๆ ก็เหมือนกันเพราะว่าเป็นตัว S Sport Option เบาะไฟฟ้า เบาะหนังสีดำ พวงมาลัย multifunction หน้าจอกล้องถอยทุกอย่างให้มาครบหมดแล้ว ประมาณนี้นะครับ คันสีดำเลขไมล์คันนี้นะฮะอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น โลนะฮะสำหรับคันสีดำคันนี้ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับ ประมาณนี้นะ พามาอัปเดตรถเข้าใหม่ สาม คัน ฝากกดติดตามไว้ด้วย เวลามีรถเข้ามาใหม่ๆแบบนี้เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ได้รับชมกันอีกรอบนึง ฝากโปรโมชั่นอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ ตอนนี้ใครที่ติดต่อเข้ามาโทรมาหาเซลเต้นะครับ แล้วมาจองรถกับผมนะ มีรถคันเก่าที่ต้องการมา turn นะฮะ นอกจากได้ราคา turn ไปแล้ว เอาไปดาวน์คันใหม่หรือจะเอาไปเก็บไว้ก็ได้ ผมยังมีประกันภัยชั้นหนึ่งแถมติดกับรถคันใหม่ไปให้ด้วยนะครับ ฝากไว้ด้วยนะ ติดต่อมาหาเซลเต้ได้เลยสำหรับวันนี้ผมเต้เพชรยนต์ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านมากนะครับ ที่เข้ามารับชม สวัสดีครับ